สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้ผม TUTA Farm นะครับสิพาพ่อพี่น้องนะครับ มาเบิ่งหญ้า1เดือนกว่าๆนะครับ ที่เฮาตัดให้งัวกินนะครับ แล้วเฮาก็สิมีการสับนะครับก่อนโดยใช้เครื่องนี้นะครับ ผมนี่ครับคืออันนี้คือหญ้าเดือนกว่าๆแม่นบ่ครับแม่
จ้าจ้า
เดือนกว่าๆหยิบให้พ่อพี่น้องเบิ่งหน่อยครับ มันยังอ่อนบ่ครับเบิ่งท่อนมันหน่อยครับ
อ่อนจ้ะอ่อน
นี่ครับ อันนี้คือเดือนกว่าๆนะครับ มันก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันได้ปริมาณหลาย มาที่นี่เฮาสิลองเอาหญ้าเดือนกว่าๆเนี่ยให้งัวกินเบิ่งนะครับ ว่างัวมันกินดีบ่นะครับ เดี๋ยวให้แม่พาเอาไปเบิ่งเลยนะครับ นี่ครับเบิ่งเด้อครับ ว่ามันสิกินดีบ่นะครับ ผม
ถอยก่อนถอยก่อน
นี่ครับผม งัวกินดีนะครับงัวแย่งกันกินนะครับ นี่แหละครับหญ้าเนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ ผม1เดือน1เดือนครึ่งหรือ1เดือนกว่าๆนะครับเพราะกับเบิ่งจากลักษณะนะครับคันมันได้ปริมาณหลายหรือระดับที่เขาต้องการแล้วนะครับมันก็ตัดให้งัวกินได้เรื่อยนะครับนี่ครับเบิ่งเอานะครับ มันกินดีบ่นะครับ ผม นี่ครับ เดี๋ยวสิให้พ่อพี่น้องนะครับเบิ่งทั่วๆนะครับ เพื่อเป็นการตัดสินใจนะครับ ว่าพ่อพี่น้องมักสายพันธุ์นี้บ่นะครับคันมักสายพันธุ์นี้ก็สามารถที่จะ โทรมาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ เพราะว่าทางฟาร์มเฮาก็มีท่อนพันธุ์จำหน่ายให้กับเกษตรกรที่สนใจสายพันธุ์หญ้านะครับ ไปปลูกให้งัวให้ควายนะครับ หรือสัตว์กินพืชทุกๆชนิดได้กินนะครับ ผม นี่แหละครับ พี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับว่ามันกินดีบ่นะครับ นี่แหละครับคือหญ้าเนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับสับหยาบๆนะครับไม่ได้สับละเอียดนะครับ ผม สับหยาบๆ นี่แหละครับ ก็ถามว่างัวกินดีบ่นะครับก็กินดีอยู่นะครับ ผม งัวกินดีมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ หญ้าเนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ ผมสับหยาบๆนะครับ ให้กับงัวกินนะครับงัวก็กินดีนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นบ่าย 3กว่าๆแล้วนะครับ มันก็ ยังกินดีอยู่นะครับ เพราะว่าเขาให้งัวกินได้ตลอดทั้งวันนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ตัวน้อยนะครับ อันนี้ก็อายุได้ประมาณ 6 เดือนนะครับ อันนี้คือประมาณนะครับ ก็กินคือกันนะครับ ก็กินดีเป็นตาหน่ายนะครับผม นี่ครับ อันนี้งัวก็เป็นงัวติดฮินดูบราซิลมาจักหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่าลักษณะทรงหูค่อนข้างที่จะยาวนิดนึงนะครับ เบิ่งครับว่ากินดีบ่นะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเด้อครับ คันพี่น้องถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ TUTA Farm เพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆ มาฝากพ่อแม่พี่น้องได้รับชมครับผม